จบแบบไม่มีอะไรกั้นวันนี้
เอาแม่นหยังบัดนี้
อินกับบทข้อซ้อม
ไห้นำบทบ่ลูก โอ้ย ลูกชายข้อยไห้นำบทพี่น้อง ไอ้ต้าวัวเบิ่งไห้นำบทแล้วย้วยๆแล้ว นี่พี่เขาเจ้าซ้อมอยู่พี่ไห้อยู่หั่น
ปากกูเรียน
จ้าจ้า ไอ้เต้าสุด
บักกูเรียน เป็นจังซี่อ้าย
เป็นจังซี่อ้าย อ้ายก็ถิ่มผมไปแบบนี้
กลับมาบ้านก็กลับมาพอส่ำนี้บ่อ้าย
ไหนว่าอ้ายไปเฮ็ดงานได้ดิบได้ดี กลับมาบ้านอ้ายคือกลับมาส่ำนี้
กลับมาบ้านคือกลับมาพอส่ำนี้อ้าย
กลับมาบ้านคือกลับมาพอส่ำนี้อ้าย
ไห้แล้วพี่น้อง ขนาดซ้อมก็ยังไห้ ขนาดซ้อมก็ยังไห้ปานนี้ เออ
เราเอาของมาฝากเฮา
น้องบาสก็ไห้ อ้ายก๊อฟก็ไห้ แม่พัดก็ไห้ แม่ตู่ก็ไห้ พี่โบก็ไห้ น้องแบมก็ไห้
ขอตรวจ เอาดูมาก่อน
พระเอกแม็กก็ไห้ พี่น้อง ผัวข้อยก็ไห้ ไห้อีหลีเด้อค่ะอันนี้ ผู้ใดบ่เบิ่งมื้อแลงเสียใจอย่างหนักเด้อพี่น้องเด้อ ฉากสุดท้าย ไห้คัก ไห้แน่ สิได้ไห้นำเลยล่ะ
แม่ไฝ
อันนี้ผมกลับ
เดี๋ยวให้ตอน